สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ติ๊กเจษฎาพรเคลื่อนไหวถามกกต.มีไว้ทำไม ติ๊กเจษฎาพรเคลื่อนไหวภายหลังจากที่กกต.มีมติเอกฉันท์ให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อในฐานะหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยเอ็ด วงเล็บ หก หรือไม่ จากเหตุมีชื่อถือครองหุ้นสื่อบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนจำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้น รวมทั้งมีคำขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่สสไว้จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยล่าสุด ติ๊กเจษฎาพรผลดีดารานักแสดงคนดังได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงกรณีดังกล่าวผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวโดยระบุข้อความสั้นๆว่า กกต.มีไว้ทำไมคะ โดยมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นและเห็นด้วยกับทวิตของพระเอกหนุ่มเป็นจำนวนมาก ส่วนหนุ่ยอำพลร็อกดังทนไม่ไหวโพสต์ถึงห้ากกต.สวแคปชั่นจี๊ดคอมเมนต์เดือด ตำนานร็อกมือขวาทนไม่ไหวหนุ่ยอำพลโพสต์ถึงห้ากกต.และสวแคปชั่นจี๊ดคอมเมนต์เดือดตอบคนถามเอาค่าแรงมาจากไหน ทุกวงการต่างจับตาวันนี้การประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อลงคะแนนเสียงเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบโดยเฉพาะหลังจากคณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคุณสมบัติพิธาลิ้มเจริญรัตน์เหตุถือหุ้นไอทีวีพร้อมขอสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ดีกรีความร้อนแรงทางการเมืองยิ่งเริ่มระอุ หลายคนดังในวงการบันเทิงเองก็ออกมาเคลื่อนไหวถึงสถานการณ์การเมืองล่าสุดอย่างตำนานร็อกมือขวาหนุ่ยอำพลก็เคลื่อนไหวโพสต์ผ่านโซเชียลเป็นภาพของกกต.ทั้งห้าคนพร้อมแคปชั่นสั้นๆด้วยว่านะจ๊ะ โดยมีเสียงคอมเมนต์ร่วมสนับสนุนอาทิ ขอบคุณที่อยู่ข้างประชาชนขอบคุณที่อยู่ข้างความถูกต้องนะครับพี่หนุ่ยรักพี่หนุ่ยและไมโครตลอดไปครับ ชอบคนไม่ผิดจริงๆค่ะขอบคุณพี่หนุ่ยที่อยู่ข้างประชาชนเหมือนกันเป็นต้น ขณะที่มีคนคอมเมนต์ถามขึ้นมาด้วยว่าเอาค่าแรงจากไหน พี่หนุ่ยก็ตอบคอมเมนต์กลับด้วยว่าเอาจริงไม่รู้เหมือนกันนะแต่ล่าสุดกกต.จัดการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช้งบประมาณภาษีของประชาชนคนไทยไปกว่า ห้าพัน เก้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทครับ ก่อนตำนานร็อกมือขวาจะโพสต์ข้อความของสมาชิกวุฒิสภาที่ประกาศจุดยืนชัดคือเสรีสุวรรณภานนท์และสมชายแสวงการ พร้อมแคปชั่นว่า สวรรค์นะจ๊ะ ประชาชนกลุ่มคนส่วนน้อย ท่ามกลางคอมเมนต์กันรัวๆ วิพากษ์วิจารณ์ตลกดังอย่างโน้ตเชิญยิ้ม ก็เข้ามากดไลค์และโพสต์อีกภาพสวพร้อมแคปชั่นด้วยว่า สมชายแสวงการ สวลากตั้ง ขณะที่ชาวเน็ตร่วมคอมเมนต์กันดุเดือด หรือโอมปัณฑพลประสานราชกิจนักร้องนำแห่งวงค็อกเทล ผู้บริหารค่ายเพลง จีนแลบก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก โอ เอช เอ็ม Cocktail ระบุว่า การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตลอดเวลา เปลี่ยนน้อยหรือเปลี่ยนมาก เปลี่ยนช้าหรือเร็ว แต่ก็ไม่เคยหลีกเลี่ยงได้ การเปลี่ยนแปลงบางครั้งยากจะยอมรับเมื่อยึดเอาภาพเดิมๆเป็นตัวตั้ง และเพราะอย่างนั้นก็เลยพยายามหน่วงบางอย่างให้คงที่ โดยไม่ได้มองเลยว่าทุกอย่างรอบๆเปลี่ยนไปหมดแล้ว ส่วนดาราและอินฟลูเอนเซอร์สาวคนดังก้อยอรัชพร ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี เกี่ยวกับเรื่องนี้ใจความว่า เวลาที่เราต้องบอกกับตัวเองว่า ประเทศมันต้องเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็ปลง โคตรจะวนลูปเลย กฎหมายที่เอื้อความไม่ยุติธรรม ผู้มีอำนาจบางกลุ่ม ปล่อยให้ประเทศไม่มีทางออก เราทำอะไรได้บ้าง คะแนนโหวตจากการเลือกตั้งยังทำอะไรไม่ได้เลย อายบ้างไหม หลายคนแค่ใช้ชีวิตก็เหนื่อยมากแล้ว แต่ถึงทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องทำอะไรสักอย่าง นี่มันความอยุติธรรมแบบซึ่งซึ่งหน้า สิ่งเดียวที่ทำได้แน่ๆ คือกลด่า พรุ่งนี้เลือกนายกรอค่ะ ท่านสวและกกต อีกคนดังที่ชัดเจนกับเส้นทางก็คือเสกโลโซ ก็ได้โพสต์ลงเพจ เฟซบุ๊ก ให้กำลังใจนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ร่วมส่งแรงใจให้คุณพิธาสู้ๆครับ รวมถึงไหมไทยนักร้องหมอลำชื่อดัง ก็ได้สวมเสื้อสีส้มเข้าร่วมกิจกรรมชุมนุมที่มหาลัยขอนแก่น โดยกล่าวว่าต้องการแสดงให้เห็นจุดยืนคำว่าประชาธิปไตย ใครที่เป็นคนตั้งกกต.ขึ้นมา ทำไมถึงมีอำนาจเหนือกว่าอำนาจของประชาชน นอกจากนี้ยังมีอีกหลายคนที่ออกมาเคลื่อนไหว ทั้งพอลพัชรพล ปั๊บโปเตโต้ ก้องห้วยไร่ แกรนเดอะสตาร์ และคาดว่าคงจะมีตามมาอีกเรื่อยๆ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สถานที่อันสวยงามโอ่โถงตระการตาแห่งนี้ จะเรียกว่าคฤหาสน์หรือบ้านหรืออะไรก็ตาม แต่เป็นสถานที่ที่เจ้าของได้ทนุถนอมดูแลเป็นอย่างดีมาโดยตลอด จนถึงเวลาที่เหมาะสม เจ้าของจึงอยากมอบสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตแห่งนี้ ให้กับผู้สนใจได้เป็นเจ้าของในที่ดิน สี่ร้อยสี่สิบหก ตารางวา พื้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตร ตั้งอยู่ที่อำเภอบางใหญ่ นนทบุรี สนใจติดต่อคุณอภิชัยจุมพลเสถียรโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สี่ ห้า